ธนาคารสีเขียวอยากได้ปิดจบเยอะๆอยู่ที่วิธีเจรจาใช่ไหมครับไม่อะมันขึ้นอยู่กับตัวโปรไฟล์คุณด้วย คุณอยากจะปิดจบแล้วคุณมีทรัพย์สินมีเงินเดือนมีอะไรเยอะอะเขาจะลดให้คุณทำไมอะ มันมีหลายอย่างวิธีเจรจามันไม่ใช่วิธีเจรจาเนี่ย เอาง่ายๆนะการเจรจาหนี้เนี่ยวิธีการเจรจาหนี้เนี่ยสมบัติสำนวนโวหารการพูดเก่งการพูดไม่เก่งเนี่ยมีส่วนแค่ประมาณ 5-10% เท่านั้นแหละ อีก 8-90% มันเป็นข้อมูลล้วนๆนะฮะมันเป็นข้อมูลดิบๆข้อมูลโปรไฟล์ของคุณมากกว่า นะไม่ใช่การพูดนะ การแก้หนี้อย่างพวกผมแก้หนี้ให้ลูกค้าสำเร็จไม่ใช่อยู่ที่ผมพูดเป็นต่อยหอยอย่างนี้นะ แล้วธนาคารเคิร์ฟโอ้ยโอเคเซ็นอนุมัติให้มึงเลย <laughs> ไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับข้อมูลมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเจรจา แต่เพียงเขาว่าเพียงแต่ว่าเขาใช้คำว่าเจรจาแก้ไขหนี้หรือเจรจาหนี้แต่การเจรจามันมีเอกสารมันมีข้อมูล นะครับเวลาพวกผมทำงานให้ลูกค้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไปคุยอย่างนี้นะไม่ใช่มันมีข้อมูลอะไรเพียบ เพียบนะใช้คำนี้